สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel จ้าสวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้า
สวัสดีจ้าน้องคนจ้า
สวัสดีจ้าแม่นุชจ้า สวัสดีจ้า
จ้า
ซื้อยังจ้า
สวัสดี
แล้วค่ะ
ดาวค่ะ
ดาว
ดาค่ะ
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอนหลังครัวครับผม
เจ็บคอเลยนะ
สวัสดีจ้า
โอ้เจ็บคอ
เจ็บคอ
สวัสดีจ้าหรือสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าตัวเนาะ
จ้าเอา
จ้าเด้อ
บ่มาเป็นลูกเขยบ้านนี้ติ
เป็นบ่
ฮะ
เป็นลูกเคยบ่
บอก
บ่เอ้ย
บ่
ดาวดาว
มา
มื้อนี้ลูกพี่พากิน เนื้อ
กินอย่างนี้เอาหู
เขาเอิ้นหยัง
เนี่ยตัวเนาะ
ฮะ
ฮะ
เนี่ยตัวช่วยนี่ใช่
เจียวฮ้อนเจียวฮ้อน
เจียวฮ้อน
เจ้าตัว
เออเจียวฮ้อน
แก้ว
เอา
เอาเดี๋ยวลูกพี่คีบให้เด้อเอาใส่ไว้เดี๋ยวจะเพิ่งให้มันสุกก่อนดาว
จัดไปเลย
เฟิร์นถึกเลขเลยเขาซ้อมช่อง
อืม
ตัด
ให้ตัว
ฮะ
น้ำซุปแซ่บๆได้ดาว
เทียบเทียบตัวเนาะ
หนูดาว
เสียแล้วเนาะเฟิร์นเฮ็ดเนาะ
เอาอัน
อืม เอาแม่
ก็นั่นใส่ไป
ไปแม่
เอิ้นเพิ่นแม่พ่อ
ฮะ ฮะ
เอิ้นเพิ่นเอิ้นเพิ่นอุ่น
มาเด้อครับเด้อสุผู้สุคน
ฟังไทยฟังลาวต่างประเทศ
แมนครับ มากินน้ำกันครับ
ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ
แก้วฮ้อนครับผมแก้วฮ้อน
จัดไปเลยมื้อ
มาพี่น้องทางลาวเฮา มากินแก้วฮ้อนน้ำกันครับเนี่ย
พักอันนี้
ว่าแต่ซ้อมกีฬานะ
แบบสวยอ่ะ
น้ำลูกน้ำหลาน
คือสิหิวข้างนอกบัดนี้
พร้อมหน้าพร้อมตาคือเราครับพร้อมครอบครัวเพิ่มมาคนหนึ่งลูกน้องศิษย์เอกครับดาวดาวเนื้อ
เจ้าค่ะ
จากแก้ว
แก้ว
คือจอแก้วมันวะ
ไอ้ยะ
ใส่หลายบ่นี่
อืมเดี๋ยวเลย
ดาวดาวครับ
ใส่เลยเนาะโอ้คนมักวุ้นเส้น
กินเขาอยู่
กินข้าวอยู่
นี่พักขาดบ่ได้ของเจียวฮ้อน
จะมีคำเนี่ย
ดาวดาวมาเด้อพอออกไม่ออกมากินน้ำกันครับแก้วฮ้อน
นี่พอนี่ใส่
พร้อมหน้าพร้อมตากันคือเก่าแล้วครับผม
ไม่ค่อยแซ่บ
วันนี้มีสองหม้อเลยเนาะพ่อเนาะ
สองหม้อสองหม้อ
จัดไป
บ่ได้ให้ดาวดาวกินน้ำโดนแล้วคิดฮอดดาวดาวว่าซั่น ไปเอิ้นดาวดาวมากินก็น่าวะ แม่นบ่ดาวดาวแนมแน่แนมแน่ดาวดาวแนมแน่โอ้ยไปซอบหยังเดี๋ยวนี้ซอบหยังคือ
เอาผักอันนั้นมาหน่อยลูก ผักยังก่อเข้าเอิ้น
ใส่ ดาวดาวกินอันนี้บ่นี่
โอเคนะ จิ้มน้ำซุป
ผู้ใดดาวดาวบ่มีคนหรอก
มีไฟ
ฮะ ไฟ
ไปต้มน้ำซุปอร่อยจังเลย
แม่เอามานำหน่อย
บ่น้อยดอก
นี่ตักน้ำตัวนี้ไป
นี่นะลูก ลาใส่หม้อนี้น้ำก็ได้
มีแต่ผัก
มาพอออกไม่ออก แก้วฮ้อนแก้วฮ้อน
ออกนี่ยังอยู่
พ่อออกแม่งอยู่นั่งอยู่นะ
อาถวยมาเดี๋ยวนุ่นโอ้
ไปอยู่แม่
อุ้ย
นั่นตัวเดี๋ยวนุ่นตักให้เนาะ
เดี๋ยวได้อ่อนๆก่อนแม่ให้สุกๆก่อน
หม้อนี้มันหม้อใหญ่อุ้ยฝงใส่
อ่อนๆเด้อดาวเอ้ย
อ่อนได้ลูก
ตักให้ดาวๆนะ ดาวๆกินเผ็ดได้บ่
หมอไหม
บอก
เจียวแก้วเอาบ่
ยังไม่น้อย
ใส่น้อยๆเนาะ
เจียวขมเด้เจียวเพียเด้กินได้บ่
ไร
ได้
บ่แม่นเจียวเพียดอกใส่ดีซื่อๆ
บ่
ของมักของมัก
บ่ได้ใส่เพีย
ใส่ละวุ้นเส้นน้องเฟิร์น
เพียจะดีก็ได้
เจียว
เอาอันผักขี้ริ้วให้เนาะ
บ่คือเด้
หืม
เอาเฮ้ยมาใส่ <laughs>
บา
30 กิโลผักขี้ริ้ว
บ่แม่นผักขี้ริ้วเซตเนียนได้ลูก
โอ้ยเห็นว่า ดาวดาวยังมาผ่าชิลิวยังบ่กินเลยครับ
บ่แม่น
โอ้ยยังไงก็เอาผ่าชิลิวมาให้
ไม่เป็นเลย
เออ
โอ้ยเออนี่เอามาเอาใส่แซ่บมันบ่เหนีย่วดอก
นี่เขาเอิ้นนี แซ่บ
เอาน้ำ
เอาเนื้อ
เอาน้ำน้ำบ่
บ่
เอาแก้วใส่ในแก้ว
เอาแจ่วบ่ โอ้ยพี่น้อง
เจลแบบ
บ่ใส่หลายเด้อย่านเผ็ด
อืม
หมอเข้าแม่
หมอ
ยังไงแม่
นี่ พอเฮ็ดจังซี่
เอาน้ำพอ
เออแน่ดาวดาว
ตีไข่ใส่
อุ้ย
เป็นจะแซ่บค่ะพี่น้องบรรยากาศก็ให้
เอาดาวเอาเนื้อ เอาเนื้อลูกน้อง
บ่บ่บ่
เนื้อไหม
บ่บ่
ได้แล้วบ่
อืม
ดาว
เอาจากหมอก่อน
เอามั่งแมวให้อ่ะเอาถ้วยมา เอาถ้วยมาลูก
บังครับพี่น้อง อุ้ย
แย่งเอาหมอก่อนก็ได้
เอาหมอพอเบิด เพราะว่าหมอเฮามันหน่อยมัน
นี่
เอาใส่อีกว่าลูก
จะล้างเก่าเยอะ
เสียงเนื้อกรอบดีเนื้อ
ถ้าหนด
พลอยดี
พ่อเป็นคนมักเนื้อ เฮ็ดเองเนาะจ้ะบ่ได้ไปอันนี้ ซื้อเนื้อมาเฮ็ดเอง
เจอแบบขมแบบ
หอมโหระพาเนาะพ่อเนาะ
ขาดไปเลยนะ
แซ่บบ่
โอ้ยบ่มีมึงบอก
บอกอยู่
ฮะบอกอยู่เด้อ
บอกอยู่
สุดเสน่ห์หนาดครับแซ่บแซ่บ
หันหน้ามาแน่เฮ้ยอย่าอยากอายหลาย
ดาวๆว่าบอกอยู่ว่าซั่น
หันหน้าเขากล้องพี่มา หันหน้ามา อย่าอยากอายเออเนี่ย
กิน บอกเพิ่นนะดาวๆบอกเพิ่นมากินน้ำนะ
เออมันสิได้ไหม
พูดไหมแนมกล้องดาวๆบอกเพิ่นบอกพี่น้องเพิ่นมากินน้ำนะ
มาจ้ามา
ไปแล้ว
เออ
แล้ว
แล้วบอกแล้วเนาะ ถึงบ่ กินน้ำบ่
ฮะ
กิน คือได้ใส่เสียเท่ครับวะ
จังตัว
ฮะสองตัวปลา
สีดำน้ำตี
บอก
ได้แต่สีแดง
ผู้ใดเอาให้
จำ
อ๋อเนี่ยจำเอาให้ ปลา
แฟนพันธุ์แท้ ตัวยงเหรอ เอาให้
สดน้ำก่อน
แซ่บแซ่บ บ่มีหมองบอกพี่น้องเอ้ยเย้าฮ้อน
หมอนี่
หอมเนาะ
กำลังฟดเลย
มันฟดไปหันละลูกตาลมันอ่อน
เดาๆว่าบ่กินเด้อผักชีริ้วเนี่ย
หนูเอามาอย่างวะติ
มันเป็นเนาะ
กินบ่เป็น
ผักชีริ้วแม่นอยู่ดาวๆผักชีริ้วจัง
แกนึกว่าแม่นเอา
ไม่อัน
ได๋ก็กินบ่เป็นอยู่แล้ว
ยังลูก
สนะ
อ๋อไม่เก็บ
แต่ว่าถ้ายกไอ้30กีบขึ้นจังสิไข่แน่เนาะแต่ว่าผักชีริ้วบ่กินแม่นบ่ เนี่ย แต่ว่า30 กีบนี่กิน แม่นบ่
อืมไม่
นั่นแม่น
กินมาก
แม่
อืม
กินอิ่มๆแล้วลูกน้อง
กันอิ่มแล้ว
ฮะ มันอิ่มแล้วยังไงกินจะค่ำไปนี่กินค่ำโอ้ยเพิ่นเมืองนี่เป็นหยัง
บ่จะ
แซ่บๆพี่น้อง
ตอนนี้ต้องกินอะไรด้วย มันอย่ามาให้
น้องเฟิร์นเป็นคนเน็ตแจวเองเนาะค่ะพ่อเป็นคนซอยเนื้อมักเนื้อ
บ่มีหม่องบอก แซ่บ เอิ้นเพิ่นกินนะสาว
พ่อเปิดร้านไหนอยู่น้องเฟิร์น
เอิ้นเพิ่นเอา
ฝีมือเนาะ
เอิ้นเพิ่นกินนะลูก
อะ
เอิ้นเพิ่นกินนะ
มากินน้ำกันเนี่ยจ้ะ
ไปเฮ็ดจังไดมันเนาะ
ผัก ผักสุดเลย
เอาโหระพาให้แม่แน่ลูก
เอาไว้
กำลังฝน
หอมโหระพาเข้ากันเนาะน้องเฟิร์น
ฉันบอกแล้ว
ใส่หอม
ซุปเปอร์หลักปลาคิ
อืม
พอละ
เอาเลยลูกเดือดแล้ว
เอาเลยบ่ลุงน้อง กินกินเผ็ดบ่
เบิดกระบอกเด้อ
อืมอืมแบบพี่
เออ
นี่โหระละพี่ว่าซั่น
โหระพา
เอามือจกกินก็ได้เด้อดาวๆเอามือจกลงไปกินเลยก็ได้
บา
<laughs> มันเป็นหยังมันฮ้อนเอ้ย
มันมีหมาอีกตอง
แซ่บคักพี่น้องบ่มีหม่องบอกเลยจ้ะ
กล่องเห็นบ่วะ อะไร
มามามาพี่น้องเอ้ย
กล่องเห็นบ่
นี่ครับ
โอ้มันเดือดแบบยางสวยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว มันไม่ยาก
ซดน้ำพอ
เก็บลิ้น
อยากจะบอกว่าเพิ่นอิ่มจากช่อง104มาแล้ว
ส่วนหอนๆบ่มีหม่องบอก
มันออก คล้ายๆอ้อมเนาะ
ออมเนื้อ
เออ
สูตรเขาโดยเฉพาะยังสิว่า
สูตรเฟิร์นได้นี่ไม่ได้ลองเลียนไผ
ไข่
สดน้ำก็สุดยอด
เออ
นั่น
เยี่ยมออกเออ
อิหยัง มามา เราดาวอย่าไปต้องสนใจกินห้องกินอย่างเดียวเอาบ่นี่30 กีบนี่เราดาวผาชิริวเอาบ่ บ่กินที่ผาชิริวเออลูกพี่กินเองผาชิริว
ไม่เป็น
พ่อเดาว่าบ่กินแล้ว
มันเป็นผัก
มันเป็นผักกาด <laughs> โอ้ เดาหูด้วยนี่
แบบ เอาน้ำซุปบ่
น้ำซุปมันก็นัวพอดีเนาะ
หวานแห้งเลยเด้อพี่น้องมัน
มึงมันหยอลูก
มันต้มโดนมันก็ยังสั่นละลูก ขอตักโอโอกันเด้อพ่อ
เอาเลยพอก็เริ่มอิ่มแล้ว
พี่น้องมึงเนี่ย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
กัดแห้งมาได้เลย
เลือดตนคนถือไฟ ว่าเป็นยังเดี๋ยวไปกินเขาจนอิ่มแล้วล่ะ
ขวัญใจของดาวดาว
จนจะต่ำมันอยู่ลืมละ
นะลงหมอ ลงหมอ อิ่มแล้ว
แซ่บ
โอ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ดาว
กินแล้วผาแดงมันเป็นหมอ
แซ่บจนได้หลาย
กินแล้วผาแดงมันเป็นหมอ
แม่อิ่มแล้วเด้อ
โอ้มึงอันหมอมันเดือด
จนจะ
เออบุกบุกบุกเลย
มากับ
ให้นางกินซานางกำลังแซ่บ ให้นางกิน
เอากินอาทิตย์กินหลายๆฮะยำบ่ได้
หนังไปได้
โอ้ปุ่มปุ่มปุ่ม
เพื่อนยำให้บ่
ยำบ่ได้เกินรส
เอาเนื้อใส่พอเอาเนื้อ
โอ้
เอาเนื้อใส่ไว้โอเค
โอ้ปุ่มปุ่มปุ่ม
โอ้โอ้ปุ่มปุ่ม
ปุ่ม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 
เอาน้ำซุป
เอาน้ำมาใส่อีกน้ำมาใส่อีก
บ่เอาผักลงแม่เพิ่นเอาน้ำใส่
อ๋อ
เอามันเอาน้ำซุป
ได้แล้ว
มันหนักมันกับปรุงถึงอีกตัว
อ๋อ อ่ะบอกเพื่อน
เอาบอกเพื่อนลูก โอ้ยแซ่บแห้ง แซ่บบ่สาว
แซ่บไหม
เออ
พ่อเปิดร้านในบน
เจ้าบกคุ้มแห้ง
แก้วมันพอดี
อันน้องเฟิร์นบอก
ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนน้ำเนาะจ้ะ
จ้า
ว่าจาใดที่บ่สุภาพครอบครัวเฟิร์นก็ขอโทษขออภัย สำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนก็กล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้งจ้า
แก้วแก้ว
แจ๋วแจ๋ว จ้า